อาสวัสดีครับคุณแฮนสันคุณน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าบริษัทของเราเนี่ยให้สัมภาษณ์พนักงานด้วยเครื่องจับเท็จเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มที่คําถามทดสอบกันเลยดีกว่านะแล้วคือผมต้องติดเครื่องอะไรไหมครับถ้าเป็นแบบเก่านะใช่แต่ว่าเครื่องรุ่นใหม่นี้นะไม่ต้องมันจะดังเองถ้าคุณโกหกนะลองพูดโกหกอะไรสักอย่างสิเอเอ,เอคือหญ้ามีสีฟ้าผมเป็นคนดําตัวสูงผมไม่เคยดูละครเรื่องเพลงบุญ อันที่จริงชอบมากผมดูทุกตอนเลยเออกูรู้ละงั้นคราวนี้ลองพูดความจริงหน่อยจะได้รู้ว่าเครื่องทำงานดีอยู่ผมจุยาวสิบสอนิ้ว <c oughs> นี่มันแปลกนะเนี่ยมันควรจะรองเดะทำไมอ่ะ <c oughs> ก็มันมันไม่มีทางที่นายจะผมจุยาวสินิ้วจริงๆอาจจะ13เอองั้นก็12นั่นแหละถูกแล้วนี่พูดจริงปะเนี่ย ให้นี่ไหมหนายได้ส่งอีเมลให้ฉันยังอ๋อใช่ส่งแล้วเมื่อคืนอ่ะอส่งแล้วเมื่อเช้าก็ได้ยังไม่ได้ส่งเลยไม่เป็นไรนายเจ๋งอยู่ละมึงมันห่วยกลับโต๊ะไปทํางานดีกว่าเออกูจะกลับไปนั่งเล่น AOV <c oughs> อุย้ยนายทำได้ยังไงอ้อเออคือตอนที่ผมย้ายมาผมก็หาห้องจาก Google ไม่ใช่เ <c oughs> ขาเชอบประมาณ80ดอลลาร์นายใช้ชีวิตยังไงกับจูยาว12นิ้วเป็นไปได้ยังไงโอเคคือ คำถามนี้มันทําให้ผมรู้สึกขอโทษขอโทษได้ไหมล่ะเออมันก็นายก็พูดถูกคือแบบว่ามันตั้งสินิ้วแบบว่ามันใหญ่เบ้อเร่อเลยเข้าใจที่พูดไหมทาไมทําไมคุณถึงได้สนใจเรื่องจูผมจังเลยคุณคุณเป็นเกนนนย์ว่าไงนะเปล่าเฮ้ยไม่มีใครชอบจิ๋มไปมากกว่าฉันละก็ได้กูเป็นเกย์รับแต่ว่าขอร้องอย่างหนึ่งนะอย่าบอกใครเพราะว่ายังไม่มีใครรู้ทุกคนแม่งรู้มด